สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Legendary Wargame ครับ วันนี้ผมมีความภาคภูมิใจจะมานำเสนอ Warhammer 40,000 The Ultimate Guide สารานุกรมที่จะพาคุณเจาะลึกเข้าไปในจักรวาลสุด grimdark ของ Warhammer 40k เราไปดูกันเลยครับ และนี่นะครับคือหน้าปกของ Warhammer 40,000 The Ultimate Guide นะครับ เขียนโดย 2 สุดยอดนักเขียนของ Black Library นะครับ Guy Harley และ Gabe Thorpe ที่เรารู้จักกันดีครับ ด้านหลังนะครับเป็นโมเดล Guilliman แบบ close up นะฮะพร้อมกับคำเปรย Warhammer 40k ตีพิมพ์ในอิตาลีนะครับ Official License นะครับลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องโดย Warhammer เราไปดูข้างในกันเลยครับ โอ้ ภาพอาร์ต Warhammer 40k อัดแน่นเต็มเล่มนะครับ เปิดมาได้รับการต้อนรับโดยท่าน Primarch Lion El'Jonson แห่ง Dark Angels ก่อนเลย The Ultimate Guide โอ้โห นี่เป็นแบบภาพ High Def ในระดับที่ไม่เคยเห็นกันมาก่อน มาถึง intro ก่อนนะครับว่า Warhammer 40k คืออะไรนะครับ อธิบายโอ้ มีประวัติศาสตร์ของ Games Workshop ด้วยว่า Warhammer นั้นถือกำเนิดขึ้นมาได้อย่างไร เกมอะไรก่อตั้งเมื่อไหร่นะฮะ มีบอกหมดเลยนะครับ Black Library 1997 Forge World 1998 Battlefleet Gothic 1999 Necromunda ตั้งแต่1995 เลยนะฮะ นี่อธิบายถึง การพัฒนาของโมเดลนะครับ การประกอบการ paint สีนะครับ แล้วก็ สื่อต่างๆนะครับ นิยายเกมคอมพิวเตอร์นะฮะ แล้วก็เล่าถึงจักรวรรดิที่กำลังตาย นะครับ มีการเล่าถึงประวัติด้วยนะครับ ของ จริงๆต้องบอกว่านี่เป็นสารานุกรมที่อธิบายเลยว่า Warhammer 40k นั้นคืออะไรที่อัปเดตที่สุดในตอนนี้เลยก็น่าจะใช่ นะมีอธิบายถึง Cicatrix Maledictum จักรวาลกาแล็กซี่ทางช้างเผือกที่ถูกแบ่งเป็นด้านมืดกับด้านสว่างนะครับ สถานการณ์ของWarhammer 40k ในปัจจุบัน อธิบายว่าเหล่า Space Marines คืออะไร นะครับ พาไปดูเหล่า Ultramarines นะครับ อธิบายตัวละครสำคัญนี่มีสเกล1ต่อ1ให้ดูด้วยว่าตัวโมเดลจะใหญ่ประมาณนี้นะครับ มีโมเดลของ Forge World ของ 30k มีโมเดลของ 40k นะครับ มีโชว์ตำแหน่งของ Ultramar นะโอ้นี่มีบอกหมดเลยว่า chapter นี้บ้านดาวบ้านเกิดคืออะไร ฐานชื่ออะไร Primarch คือใคร Legion ที่เท่าไหร่ Chapter Master คือใคร โอ้ดีมากเลยนะ เป็นแบบ ละเอียด อ่านข้อมูลและที่สำคัญครับ อัดแน่นไปด้วยรูปภาพแบบ High Def ขั้นสุดยอดนะ นี่ไม่ได้มีแต่ Primaris เท่านั้นนะครับ เหล่า Firstborn ก็มีภาพด้วยนะฮะ นี่มีโชว์ให้ดูสเกล1ต่อ1นะครับ สเกล1ต่อ1มีตลอด อธิบายถึงชุดเกราะ Mark X Armor ล่าสุดนะครับ นะฮะ Heavy Weapon นี่หน่วย Heavy Weapon นะครับ โชว์ให้ดูเลยว่าปืนอะไรชื่ออะไรโหอย่างนี้ แฟนๆ แค่เปิดนี่ฟินสุดเลย มีทั้ง Primaris มีทั้ง Firstborn นะครับ ให้ดู นะฮะเหล่า Officer นะครับ เหล่าหัวหน้า เหล่าผู้นำทั้งหลายนะครับ เหล่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงนะฮะ แล้วก็มีบอกด้วยว่า แต่ละส่วนนั้นมีความหมายอย่างไร มีคำอธิบายบอกระดับยศ Chapter Ancient คืออะไร นะครับต่อไปเป็นพวกหน่วยพิเศษที่อยู่ใน Chapter นะครับ Specialist ต่างๆนะ Apothecary Chaplain นะครับ Tech Marine Librarian นะครับ นี่แล้วก็มาถึงท่าน Chapter Master Marneus Calgar นั่นเองนะครับ มีการโชว์ให้ดูโมเดลของ Calgar นะครับ ทั้ง 4 รูปแบบนะ ต่อไปเป็น Veteran นะครับเหล่าทหารผ่านศึกนะครับ สวมใส่เกราะ Terminator Blade Guard Veteran Sternguard Veteran นะครับ มียานต่างๆด้วย มีโอ้โหไล่ตั้งแต่ Thunderhawk ที่รอเมื่อไหร่จะออกมาเป็นพลาสติกสักทีนะครับ Stormhawk Interceptor วันก่อนเพิ่งมีเพื่อนเพื่อนๆโพสต์ถามในกลุ่มนะครับ Storm Raven นะครับ รถถังรูปแบบต่างๆ ไล่ตั้งแต่ Rhino เลยนะครับ ตั้งแต่สมัย 30K เลยนะฮะ นี่คือ Rhino Pattern นะครับ ที่จะมีRhino แบบปกติใช่ไหมครับ Predator Annihilator Stalker Destructor Whirlwind โอ้โหเล่มนี้นี่ดีมาก ๆ เลยครับนะฮะต่อไปเป็น Grave Tank ครับ รถถังแบบต้านแรงโน้มถ่วงครับผมมีหลาย ๆ รุ่นให้ดูนะฮะ นี่ Land Raider ครับ STC ที่ท่านแลนเป็นคนค้นพบนะครับ แล้วก็เอามาพัฒนานำรถถังโบราณกลับมาทำเป็นสุดยอดรถถังที่มีเกราะหนาหนาสุดๆ ติดอาวุธหนักนะ Land Raider ต่อไปเป็นเรื่องของ Dreadnoughts นะครับ มีพูดถึง pattern เก่าด้วยนิดหน่อยนะครับ แล้วก็อ๋อนี่มี pattern หลาย ๆ แบบให้ดูด้วยนะครับ ดูเหมือนจะเป็นเล่มที่ เดี๋ยวเรายังดูไม่หมดนะ อย่าเพิ่งไปสรุปเลยดีกว่านะ แต่ว่าณตอนนี้นะครับก็คือจะเน้นของใหม่นะ Primarch Lion El'Jonson นะครับ อธิบายด้วย Watcher in the Dark คืออะไรสมัย Heresy Model หน้าตาเป็นยังไงนะครับChapter Master Unit ต่างๆนะครับ Intercessor เมื่อเป็นของ Dark Angel จะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ให้คุณได้เลือกกับเพื่อนๆว่าเราจะเริ่มสะสมกองทัพไหนดี แต่ละหน่วยหน้าตาเป็นยังไงนี่ พอแต่ง Raven Wing แล้วเท่มากนะครับ Outrider นะครับเบลาวนะครับ ท่านแอสมอไดที่ฟอร์เรนได้ยินชื่อก็หยุดร้องไห้แล้วมันประชดมากมันเอาฟอร์เรนไว้ข้างๆเลยนะนี่ครับ Blood Angels ครับ Blood Angels นะฮะท่านดันเต้นะครับ1,600 ปีไม่ยอมให้นอนสักทีนะฮะ Death Company มีอธิบายเล็กน้อย Now Bow นะครับ Space Wolves ครับอ๋อนี่มัน chapter ของผมนะฮะ White Scar ครับ White Scar นะครับโหชอบสีขาวนวลนี่มากมี Imperial Fist Iron Hand นะครับ Salamanders Raven Guard นะครับ Grey Knights นะ Grey Knight Black Templars นะฮะต่อไป Adepta Sororitas ครับ Sister of Battle นะครับ องค์ประกอบต่างๆ นี่มันเป็นอะไรที่ให้เราเห็นแบบโมเดลแบบชัดๆ ว่าเราอยากจะชื่นชอบรูปร่าง รูปลักษณ์เสน่ห์ของทัพแบบไหนนะครับ ดีมากๆเลยนะ แล้วมันแบบมัน high def มากมันใหญ่มาก มันให้เราดูแบบเต็มเต็มตาดีมากเลยนะของ Sister นี้โมสวยมาก โมรุ่นใหม่เยอะ รายละเอียดเพียบ รถถังต่างๆของ Sister นะครับ เหมือนโบสถ์วิ่งได้ฮะ นะครับเหล่าผู้ถูกทำโทษนะครับ Penitent Engine นะโมเดลเก่าๆนะครับก็มี นะต่อไป Adeptus Mechanicus ครับนี่ครับ นี่เหล่าเด็กช่างดาวอังคารทั้งหลายนะครับ เหล่านักพรตแห่งดาวอังคารผู้บูชาเทพจักรกล The Omnissiah All Hail the Machine นะ มีเล่าถึง Forge World ต่างๆด้วยนะ มีสัญลักษณ์ Forge World ให้ดูด้วยนะครับ ดีมากๆเลยนะฮะ ซูมซะโอ้โห เห็นชัดๆ อยากจะรู้ว่า unit นี้ชื่ออะไร อาวุธตรงนี้ชื่ออะไรนะครับ มันมีบอกหมดเลยนะฮะ ดีมากๆเลยครับ นี่โดเรมอนผมชอบมาก ต่อไปครับ ทหารครับ Astra Militarum Cadian Stand เหล่า Cadian นะครับ หน่วยต่างๆนะฮะ ท่านอุสุลาครีดลูกสาวของ Lord Castellan คาตาชาน แล้วก็ regiment อื่นๆ มีผุ่น Death Korps Attilan นะครับ โอ้ เก่าๆ ที่เลิกผลิตแล้วก็มี Steel Legion นะ Vostroyan Gaunt Ghost Bullgryn Solar Auxilia Tempestus Scion นะมีท่าน Lord Solar ด้วย Leontus นี่มีเหล่า officer ต่างๆนะครับ โอ้ รถถังครับ รถถัง มีรายละเอียดของรถถังให้ดูนะครับ เป็นหนังสือที่เปิดแล้วฟินนั่นเอง <laughs> นี่ไม่ใช่แค่รถถังมันเป็นบ้านของเรานะครับ นี่นะครับ Baneblade ทั้งหลาย Leman Russ ทั้งหลายนะครับ Rogal Dorn นะครับ Artillery ทั้งหลาย รถถังแบบต่างๆนะครับ Manticore Hellhound Wyvern Hydra Deathstrike Basilisk นะ มาแบบแน่นๆเครื่องบินต่างๆนะครับ ต่อไป กรงเล็บแห่ง Emperor Talons of the Emperor Adeptus Custodes ทหารวังหลวงนั่นเองนะครับ นี่มี Dreadnought Land Raider Blade Champion Sister of Silence นะครับ ต่อไปกองกำลังของ Imperium อื่นๆนะครับ เหล่า Inquisitors Inquisition ทั้งหลายนะฮะ Assassin นะครับ Arbites นะฮะ Imperial Knight ครับ Imperial Knight ทั้งหลายนะครับ เหล่า Imperial Knight รูปแบบต่างๆ น้อยใหญ่นะ โอ้โห มีกระทั่งไททันด้วย มี Warhound Titan Warlord Titan มีพูดถึง Xenos Titan เล็กน้อย ต่อไปกองกำลังของ Chaos ครับ โอ้โห มาถึงเปิดมาปุ๊บก็เอา Greater Demon ของ God ทั้ง 4 มาก่อนเลยนะ มีการ์ดที่บอกว่า Khorne มีความรู้สึกมีความเป็นยังไงนะครับ Tzeentch Nurgle Slaanesh นะครับ ต่อไปเหล่า Demon of Khorne นะครับ พาไปดูเหล่า Demon of Khorne Demon of Tzeentch นะ ดูแล้วก็จะจุกรีจุกรีหน่อย นะครับ Demon of Nurgle นะครับ Demon of Slaanesh แล้วก็ Demon องค์อื่นๆนะไม่ว่าจะเป็น Be'lakor Vashtorr แล้วก็พวก Demon Engine พวกศึกสงคราม ต่อไปครับ Chaos Space Marine ครับเหล่า Space Marine ที่แปดเปื้อนด้วย Chaos นะฮะไม่ว่าจะเป็นท่าน Abaddon ของเรา นะหน่วยต่างๆ Demon Prince นะครับ Legionnaire Terminator Lord Rhino นะ ดูกันฟินๆไปเลย นะครับรายละเอียดต่างๆมากมาย Demon หลากหลายรูปแบบนะมีให้ดูจะได้รู้จักว่าแต่ละตัวมันคืออะไร นะ World Eater มาถึง World Eater แล้วบูชาเทพคอนนะครับมีหน่วยต่างๆต่อไป Thousand Sons นะครับทัพโปรด Nurgle ครับ มี Mortarion ต่อไป Slaanesh ครับ Emperor's Children ครับ โอ้นี่เป็นการ custom ที่สวยมาก นี่อาจจะ แง้มๆให้เราเห็นอนาคตที่กำลังจะมานะครับ <laughs> นะ Lucius the Eternal นะครับ มั่นใจเลยว่าเดี๋ยวต้องมีโมใหม่ออกมาเร็วๆนี้แน่ๆนะครับ การพัฒนาของโมเดลนะครับนี่นะ Abaddon Typhus Thousand Sun Emperor Children Death Guard World Eater ได้รับโมใหม่กันทั่วหน้านะครับ Emperor Children กำลังมานะ นี่ทัพอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Word Bearers Iron Warriors Alpha Legion Night Lord นะครับ ต่อไปเหล่าข้ารับใช้ที่บิดเบี้ยว นะเหล่า Cultist ทั้งหลายนะครับ พวก มนุษย์ที่บูชาพลังงานแห่ง Chaos นี่หลอมรวมกับเครื่องจักรกลายเป็น Demon Demon Engine นะครับ Dark Mechanicum ทั้งหลาย อันนี้ของ Death Guard นะครับ อันนี้ Chaos Knights นี่เหล่า Chaos Knights นะครับ ต่อไปพวก Tzaangor ของ Tzeentch นะ มีคำอธิบายว่าแต่ละอันคืออะไรต่อไปครับภัยอันตรายจาก Xenos ต่างๆ Ork ครับ Ork มี Ork โมใหม่โมเก่าสลับปะปนกันไปนะครับ หน่วยต่างๆของ Ork ที่มีเสน่ห์แบบ Ork Ork นะ มี จักรกลรถยนต์ รถบรรทุกอะไรทั้งหลายของพวก Ork นะครับ นี่ Speed Freak Speed Freaks เหล่า Ork ผู้ชื่นชอบความเร็ว นะครับ มากมายมหาศาลดีมากๆ เหมาะที่จะเก็บเอาไว้เปิดป้ายยาเพื่อนๆ เพราะว่าภาพมันชัด มันอลังการมาก แค่ดูก็ฟินแล้วว่าเฮ้ยอยากเล่นทัพไหนนะครับ Ork นี่เยอะจริงๆนะโอ้ Ghazghkull ครับ Ghazghkull เก่า Ghazghkull ใหม่นะครับ3เวอร์ชั่น มีเล่าถึงความสัมพันธ์กับ Commissar Yarrick เล็กน้อย ต่อไป Tyranids ครับ Tyranids โมอัปเดตใหม่เก่า Ravener นะครับ Norm Simulator Tyrant Guard นะครับนี่มีอธิบายเราได้เห็นในเกม Space Marine 2 เวลามัน deploy ลงมาเป็นสปอร์หล่นลงโพลพอแตกออกมาก็มี Tyranid ยัวเยียพุ่งพรวดออกมา Venomthropes นะ Hive Tyrant นะครับ Hive Fleet ต่างๆ พวกอันนี้เริ่มตัวใหญ่แล้ว เริ่มตัวใหญ่นะครับ มี Screamer Killer Psychophage Moloch อ๋อนี่มีวิวัฒนาการของ Tyranid ให้ดูด้วยนะครับ เมื่อก่อนเป็นอย่างนี้ สมัยใหม่เป็นอย่างนี้นะฮะ ดีมาก ๆ เลย Trygon นะครับ ผมชอบตัวนี้ลากไปกินเรียบนะครับเราผู้ใช้พลังจิตนี่ Shadow in the Warp นะครับ Norman Mystery ต้องมานะครับ หล่อที่สุดในเวลานี้เลยนะฮะ Neuro Tyrant มุมนี้หล่อมากนะครับ Neurotrope นี่ใครเจอจะซึ้ง <laughs> นะครับ นี่หน่วยบินหน่วยบินนะครับ Gargoyle Harpy Hive Crone เหล่า Tyranid บินทั้งหลายมีเสน่ห์มาก ๆ นะครับ Swarm Lord นะครับ สับ Marneus Calgar เป็นชิ้น ๆ เลย Death Reaper ตัวใหม่นะครับ O1 Eye นะ character Tyranid ในตำนานนะครับ นี่เหล่า Infiltrator พวกลอบเร้น พวกลักลอบไปบนดาวชาวบ้านนะ Lictor Von Ryan's Reaper พอลักลอบเข้าไปเสร็จปุ๊บก็ไปไข่ทิ้งเอาไว้ กลายเป็น Genestealer Cult นะกลายเป็นลัทธิ Genestealer มนุษย์ที่แปดเปื้อนด้วยสายเลือดของ Tyranid นะครับ นี่เหล่า Genestealer อ่ะต่อไป Aeldari ครับเอลฟ์อวกาศครับ โอ้ สวยมากมีเสน่ห์แบบเอลฟ์โบราณนะครับ มี Aspect Warrior สายต่างๆ นะให้เราดูนะครับ มีนี่ Avatar of Khaine นะครับ ยานรูปแบบต่างๆนะครับ นี่มี Wraith Knight หล่อมากนะ Special Character ทั้งหลายCraft World ต่างๆนะครับ สีที่แตกต่างกันออกไปก็เป็น Craft World ที่แตกต่างกัน นี่มีตัวละคร Prince Rael นะครับ Spear of Twilight มาปราบ Tyranid นะ บุรุษในตำนานต่อไป Drukhari ครับ เอลตกสวรรค์นะครับ เอลแห่งตัณหา เอลโจรสลัดนะครับ มาให้ดูเลยว่ามันมีสายแบ่งยังไง พวกนี้เป็นพวกชอบเอาเศษชิ้นส่วนสิ่งมีชีวิตมาสร้างเป็นสิ่งมีชีวิตใหม่ๆนะครับ นี่ท่านเลลิธนะครับ Queen of the Knives ยานต่างๆ พวก Drukhari นะครับฮาร์เลควินนะครับฮาร์เลควินนะมีบอกตรงนี้ดีมากเลย มีบอกรายละเอียดว่าแต่ละส่วนของฮาร์เลควินคืออะไรนะครับ Solitaire คืออะไรนะ ต่อไปครับพวก Ynnari Ynnari ก็บูชาเทพแห่งความตายนะครับ นี่มีรายละเอียดต่างๆให้ดูต่อไปครับ last boss เอ้ย Tau Empire ครับนะฮะนี่ครับ โชว์ให้ดู Battle Suit รูปแบบต่างๆ Ethereal นะ Special Character โดรนรูปแบบต่างๆ นี่เหล่าฮีโร่ทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Farsight Shadow Sun Dark Strider Kroot นี่โอ้โห หล่อมาก Riptide Storm Surge นะยานรูปแบบต่างๆนะครับ ที่มีcodename เป็นปลาเกือบทั้งหมด หน่วยบิน Vespid นะครับ โอ้โห แล้วก็สุดยอดแมนต้า ยานที่ใหญ่ที่สุดของ Tau ต่อไปครับ Necron ครับ อสุรกายโลหะ 65 ล้านปี มาเลยครับ นะเสน่ห์ของ Necron นะฮะรูปแบบต่างๆ paint shade ต่างๆ ให้ดูเป็นไอเดียด้วย นะครับ หน่วยต่างๆ หน่วยติดโรค หน่วยติดไวรัส Monolith นะเรือ Ark นี่พวกเวทมนต์ที่อยู่เหนือจินตนาการของมนุษย์ เทคโนโลยีที่อยู่เหนือจินตนาการของมนุษย์จนนึกว่าเป็นเวทมนต์Traveler Seraph Silent King Imotekh Stormlord Thrasir the Infinite มาครบโปเกมอน เอ้ย ไม่ใช่ C'tan นะครับ C'tan Shard ถูกขังอยู่ใน Obelisk นะ ชาร์ตต่างๆ Void Dragon นะนี่เหล่า C'tan โมเดลแรกๆนะครับแล้วมีไฮไลท์ให้ดูด้วย ทุกวันนี้ก็ยังมีขายอยู่นะ ยานรูปแบบต่างๆนะครับ ต่อไปครับ Leagues of Votann นะฮะ Xenos น้องใหม่เลยนะครับ เหล่าคนแคระอวกาศนั่นเองนะ Kin ทั้งหลาย โมสวยมาก รถใหม่สวยมากนะครับ แล้วก็นี่ขนาดสเกลนะครับของโมเดลให้ดูนะฮะว่าทั้งหมดที่คุณได้เปิดมาในเล่มนี้สเกลโมเดลมันใหญ่แค่ไหนนะโอ้ดีมากนะครับ แล้วก็สารบัญครับ <coughs> ไปและนี่แหละครับ ก็คือ Warhammer 40,000 The Ultimate Guide สั่งได้แล้ววันนี้ที่ Legendary Wargame ครับ